Say hi everyone วันนี้จะพาไปเอ่อ เดินชมเมือง Lublin กันนะคะ เป็นเมืองที่ หนูเนี่ย ที่ตัวเราเนี่ยแบบว่า มาตั้งแต่แบบก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะคะ มามาโปแลนด์ครั้งเนี้ย มาโปแลนด์ครั้งแรกอะ่ะก็คือมาอยู่ที่เมือง Lublin เลยเนาะ ก็บินตรงจากไทยแลนด์ Bangkok มา Lublin เลย แล้วก็อยู่สามเดือนแล้วก็ย้ายไปวอร์ซอนะคะ ก็จะพามาดูแบบรอบๆว่าเมืองมีอะไรบ้างอะไรยังไง เพราะว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองการศึกษาเนาะที่จะแบบ มีนักเรียนแพทย์จากไทเปไต้หวันแบบว่าเยอะมากมาเรียนนะคะ ที่เมืองเนี้ย เมืองแห่งการแพทย์นะคะ การแพทย์ในที่นั้นไม่ใช่แบบว่าบูมเรื่องการแพทย์หรือแบบว่าอะไรนะ แต่แค่แบบว่าเป็นการแพทย์ด้านมหาลัย แล้วก็เวลาเด็กจบเขาก็จะไม่ทำงานที่ Lublin นะคะ เพราะว่ามันก็จะมีจังหวัดอื่นที่แบบว่าหน้าที่การงานที่น่าจะดีกว่า Lublin นะคะ แต่ก็พาไปดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะเจอกันจ้า ทุกคนตอน ตอนนี้อยู่โอทาวแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะพาเดินดู หล่อนฉันแบบ รู้สึก ฉันรู้สึกแบบคิดถึงแบบ Lublin มากเลยย่า มาแบบกลับมาสองปีก็แบบมันยังก็มีภาพความทรงจำที่แบบเคยอยู่ที่เนี่ยเนาะ คิดถึงหลาย ๆ อย่างนะเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนฉันมาฉันชอบมานั่งดูน้ำพุตรงเนี้ย ดูนะคะน้ำพุเอาอีดอกนะ <laughs> เขาปิดน้ำพุนะคะ ตอนนี้นะคะ ดูไม่ได้นะคะ ดู วันนี้อากาศดีไงคนออกมาอาบแดดกันเต็มเลยอีดอก คนเมือง Lublin อ่ะชอบมีลูกนะ รัฐบาลโปแลนด์ชอบแบบว่า ชอบให้ผลิตลูกนะคะ ถ้าถ้าผลิตลูกก็จะได้เงินช่วยนะคะ เพราะว่าโปแลนด์ต้องการเพิ่มประชากรนะคะ ไปเดิน Lublin น่ะ เป็นเมืองที่แบบว่าสะอาดมากเลยนะ สะอาดกว่าเมืองอื่น ๆ ในโปแลนด์มากถึงมากที่สุด เมื่อก่อนเห็นไหมไอ เห็นตึกตรงนั้นป้าเมื่อก่อนอ่ะฉันจะเรียนพิเศษตรงนั้นแหละอีดอกพูดอังกฤษไม่ได้ไงต้องไปเรียนไงตอนนั้นน่ะ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆ ไปทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินเดินไปดูโอทาวนะ อีดอกพอกูมาแบบน้ำพุปิดอ่ะ <laughs> มือสงสัยน้ำพุก็ห้ามถ่ายหรือเปล่าเขาปิดอ่ะหล่อนฉันงงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูหน้าฉันดีกว่า ไป let's go เดี๋ยวก็ เมื่อก่อนนะตอนที่ฉันอยู่ Lublin นะฉันฉันมาด้วยฉันมากับเพื่อนอีกสองคนนะแต่แบบว่า เพื่อนอีกสองคนนั้นก็เป็นผู้ชายคนนึงผู้หญิงคนนึงนะฉันก็อยู่กับพี่ผู้หญิงคนนึงก็ ก็อยู่หอด้วยกันอะไรเงี้ยพอฉันย้ายไปอยู่วอร์ซอก็ยังติดต่อกันอยู่นะทั้งสาวทั้งผู้หญิงผู้ชายนั่นแหละแล้วก็ มาเจอพี่หมอไงพอมาแบบว่า ก็มีที่นี่นักเรียนหมอมันเยอะไงหล่อน เดี๋ยวจะพาไปเดินดูโอทงโอทาว เมื่อก่อนอีดอกเมา <laughs> เมาเก่งมากมึง แบบว่า Lublin มันไม่มีอะไรทำใช่ไหมก็จะพากันเมากันเนาะวันวันหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าช่วงตรงคนเยอะๆจะไม่พูดนะคะ ดู ส่วน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวะถ่ายรูปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวฉันแวะก่อนแป๊บหนึ่ง อาฉัน โอ้ยยิ่งมาแบบยิ่งนึกถึงความหลังอ่ะ เมื่อก่อน Lublin มันก็มีแค่นี้แหละหล่อน มีโอทงโอทาแล้วก็ไม่รู้จะเที่ยวที่ไหนแล้วเนาะ เมื่อก่อนก็จะวนวนเวียนอยู่เนี้ยอีดอกแบบ เชื่อไหม <laughs> ตอนมาแรกๆนะหล่อนฉันเห่อะมากเลย Lublin อ่ะฉันแบบว่าถ่ายรูปทั้งวี่ทั้งวันพอ พออยู่ไปสองสามเดือนฉันก็เบื่อเนาะพอเบื่อแล้วก็ ฉันก็เลยย้ายฉันก็เลยย้ายเข้าไปเรียนเมืองหลวงที่วอร์ซอเพราะว่า อยู่ Lublin ไม่รู้จะทำอะไรไงหล่อน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศโอทงโอทาวเนาะ ไป ดู ความหลัง คิดถึงความหลังจังเลยอ่ะ เดี๋ยวจะ ยิ่งมายิ่งคิดถึงอ่ะ ฉันไม่ได้มา Lublin เกือบ สองปีแล้วนะเนี่ยสองปีแล้ว น่าจะครบสองปีพอดีที่ไม่ได้มา Lublin เลยอะ เพราะว่าตั้งแต่ ตั้งแต่ย้ายไปอยู่วอร์ซอก็ ก็คิดถึงนะแต่ไม่รู้จะมาทำไมตอนนั้นนะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ เห็นไหม เห็นไหมอีคู่ผัวเมียเนี่ย ก็มาจีบกันที่กูอิจฉาเล่น เดินชมเมืองชมวิว บ่อนวัยรุ่นโปแลนด์อ่ะ มันชอบยืนกอดชอบยืนหอมกันนะงงมากอีดอกแบบ <laughs> แบบอิจฉามาก เมื่อก่อน เมื่อก่อนตอนฉันมีผัวนะหล่อนผัวแบบ จะเมา หล่อนแต่ว่า มืดมากแม่ โอเค ฉันจะเมาอะไรให้ฟัง ตอน <laughs> ตอนฉันมาแรกๆอะเนาะฉันก็แบบ ผมสั้นมากอะเนาะเดี๋ยวฉันจะขึ้นรูปให้ดูแล้วนี่ก็เหมือนแบบว่า เหมือนผู้ชายแต่งหญิงอะหล่อนแล้วนี่คนโปแลนด์เขาก็จะไม่เข้าใจว่า อะไรคือกระเทยอะไรแบบนี้ไงกูก็แบบว่า <laughs> มึงกูก็แบบว่า แล้วนี่ก็แบบความหิวอะเนาะเราก็หิวผู้ชายตอนมาแรกๆฉันก็แบบโหผู้ชายโปแลนด์มากเดินไปตรงไหนก็เป็นผีฟูมากอีดอกอยากกินไง ก็ไปโหลดแอปหนึ่งมา ฉันก็โหลดแอปมาเนาะ What?
Foundation Kids.
For what?
Kids.
Kiss? อืม Um, I, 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 I will come back soon.
Okay.
โอเค เห็นไหม <laughs> ไม่มีเศษตังค์นะคะ เพราะว่า ผู้ชายขอตังค์นะคะว่าตอแหลนะคะ จะเอาไปสูบกัญชาหรือเปล่าก็ไม่รู้ หน้าตาก็ผ่านอยู่นะเมื่อกี้นะ อ่ะ เดินดู เฮ้ย เฮ้ย หลอน ร้านเหล้าที่ฉันเคยมามันเจ๊งแล้วว่า <laughs> เฮ้ยเมื่อเมื่อก่อนคนเยอะมาก มันเจ๊งแล้วว่า ให้มันเจ๊งมา ทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวเอาเงินไป เดี๋ยวไปกดเงินก่อนนะคะ ผัวเพิ่งโอนเงินมาให้นะคะ ดูสิ ผู้ชายสามคนนี้แซ่บๆทั้งนั้นเลยนะหลอน เดี๋ยวเดี๋ยวจะแอบแอบถ่ายให้ดูนะอุ้ยไม่กล้าว่ะเขามองว่ะอายว่ะ เห็นป้าเห็นมะ เห็นไหมอุ้ย หล่อทั้งสามคนเลยอ่ะ หล่อ หล่อนเดี๋ยวจะ มาซื้อเอ่อ bubble tea นะคะ ร้าน ร้านประจำในดวงใจฉันตอนฉันอยู่ Lublin แบบฉันมาซื้อทุกวันนะคะ อุ้ยเปิดไหมเนี่ย ต้องรอนะคะ มืดมาก หล่อนเดี๋ยวฉันมันเป็นร้านประจำฉัน ฉันชอบร้านนี้มาก ให้ดูบรรยากาศในร้าน มันเป็นร้านจากไต้หวันนะหล่อน ดู เห็นปะไต้หวัน ไต้หวันนะคะ หล่อนฉันจะให้ดูเมนูนะว่ามีอะไรบ้าง ฮัลโหล ดูดูดู เดี๋ยวสั่งก่อนนะ อืม มองลีชนี ได้แล้วนะคะทุกคน ไม่มี ชาไข่มุกเมืองไหนในโปแลนด์ อร่อยเท่าชาไข่มุก ที่ลูบลินนะคะการันตีเอาชิม ไม่เชื่อจะกินให้ดูว่าอร่อยจริงมั้ย เว้ย เว้ย ไม่ได้ เว้ยหลับมันมันไม่อร่อยเหมือนเมื่อก่อนว่ะ เฮ้ยทำไมมันไม่อร่อยเหมือนเมื่อก่อนน่ะ เมื่อก่อนมันอร่อยมากเลยนะ เมื่อสองปีที่แล้วอ่ะ เว้ย มันไม่ค่อยอร่อยอ่ะ ไม่อร่อยก็ต้องกินนะคะซื้อแล้ว เมื่อก่อนฉันจะมาฉันจะชอบมากับพี่ผู้หญิงอ่ะ พี่ผู้หญิงก็ไม่ค่อยกิน <laughs> กูงงมากมากับกูทีไรกูสั่งคนเดียวตลอดงงมาก พี่ผู้หญิงเขาหุ่นดีนะคะเขาเขาลดความอ้วนนะคะ อืม เมื่อก่อนน่ะ ตอนที่ฉันอยู่ใช่ปะ มันก็จะมีแบบว่าอ๋อมี มีมีพี่หมอ แกมาเรียนหมอที่นี่เนาะแล้วก็มีเพื่อนมหาลัยเดียวกันอีกสองคนแล้วก็เพื่อนคนอื่นก็ไม่ค่อยสนิทถ้าถ้าสนิทจริงๆก็มีแค่ประมาณสามสี่คนอะไรเงี้ยที่เป็นคนไทยเนาะ หล่อนหล่อนเชื่อไหมแบบ <laughs> อีดอกเย็นปุ๊บกินเหล้าเย็นปุ๊บกินเหล้างงมาก ฉันแบบว่าเคยกินครั้งนึงจนแบบว่า แล้วแบบว่าสมมติคืนนี้กินใช่ไหมแล้วพรุ่งนี้ฉันต้องไปสัมภาษณ์งานที่วอซอ เมื่อแบบ <laughs> มึงเข้าใจ feel แบบกูได้งานเพราะกูได้งานพาร์ทไทม์แล้วกูได้แล้ว ก็เลยแบบพากันมาเลี้ยงฉลองกับพวกพี่หมอพวกนักเรียนไทยนะคะก็นั่งกินกันเนาะ มันเป็นเหล้าอะไรวะหล่อนเหล้าที่เป็นช็อตช็อตอะ หวานอร่อยมากอีดอก <laughs> อาสมมติแบบว่าหมอห้าแก้วอ่ะ พี่คนนี้ห้าแก้วเพื่อนห้าแก้วอะไรอย่างเงี้ย เออ ใส่หน้ากากก่อนนะคะพ่อเดินผ่านค่ะเดี๋ยวพ่อร่วมนะคะอ่ะพ่อไปแล้ว เพราะว่าเขาห้ามถอดหน้ากากนะคะแล้วก็ เออเนี่ยก็เมาต่อเนาะพอแบบว่า หล่อนมึงเชื่อไหมเมามากแล้วก็พากันไปต่อกันที่ผับเนาะแต่หล่อนเชื่อไหมฉันฉันไม่มีแรงเต้นแล้วฉันว่าฉันเมามากวันนั้นน่ะ เมาจนชนิดที่แบบว่า มันกูไม่ไหวแล้วว่าฉันก็เลยบอกว่าพี่หมอเราก็บอกว่าขอกลับก่อนนะเพราะว่าไม่ไหวแล้ว หล่อนใช่ไหมตีสาม <laughs> อันนี้พี่ผู้หญิงไม่ได้มานะคะพี่ผู้หญิงนอนอยู่ห้องนะคะ แต่ฉันอยู่ห้องเดียวกับพี่ผู้หญิงไงแล้วฉันก็กลับเนาะ หล่อนใช่ไหมฉันเดินตามทางอ่ะฉันอ้วกตั้งแต่ออกจากผับมา อ้วกตลอด <laughs> เมานะคะ ก็อ้วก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 จนแบบว่า ตอนนี้พาว่าจะไม่กินแล้วนี่ก็ต้องต้องตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าเนาะเพื่อแบบว่าจะไปสัมภาษณ์งานที่วอซอเนาะสามชั่วโมงเนาะ หล่อนฉันรู้สึกผิดมากแบบว่าไปสัมภาษณ์งานก็มีกลิ่นเหล้าเนาะถ้าเราแบบเนี้ยก็ฝากเตือนนะคะว่าสมมุติถ้าจะไปสัมภาษณ์งานแล้วแบบว่ารู้ว่าตัวเองยังไงก็ได้งานแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย กินตอนที่แบบว่า สัมภาษณ์อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าก่อนที่คุณจะเริ่มงานอ่ะคุณจะมีเวลาอีกประมาณ สี่ถึงห้า วันแล้วคุณจะไปเริ่มงานไม่ใช่ว่าอีดอกเมาก่อนสัมภาษณ์นะคะทรมานมาก โอ้ยประสบการณ์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเรื่องเยอะมากที่จะมาเมาให้ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเมาอีก อันนี้เข้ามาในเขต เขตวังเก่านะคะ เดิน อยู่ยุโรปต้องขยันเดินนะหล่อน ยังมึง ดอกกู <laughs> ฉันเกลียดมากเลยพื้นแบบนี้หล่อน เจ็บตูดมากนะคะถ้าเวลาหล่อนปั่นจักรยานอะไรเงี้ยกระแทกหน้ากระแทกหลังอยู่นั่นแหละ เงียบจังเลยอ่ะ เนื้อเชื่อป้าเมื่อก่อนนี้ถ้าถ้าจะเข้าหน้าร้อนแบบนี้จะแบบว่า คนจะเยอะมากเลยนะ ร้านอาหารร้านอาหารก็ปิดหมดเลยอ่ะ นึกถึงเมื่อก่อนจังเลย ถ้าไม่มีโควิดฉันก็คงไม่ต้องมาเสียเวลาอะไรกับชีวิตแบบนี้ ก็คงจะได้อยากทำสิ่งที่อยากทำ พอเป็นโควิดอะหล่อน ไม่มีมันไม่ enjoy กับ ชีวิตเราอะ เราเสียเวลามากเลยนะ แทนที่ฉันจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศแบบสหรัฐอเมริกาแคนาดา เนเธอร์แลนด์เอานิวซีแลนด์อะไรเงี้ยประเทศในฝันที่ฉันอยากไปอย่างนิวซีแลนด์อะ แล้วจะโควิดอีดอกปิดประเทศอ่ะ ไม่พูดแล้วโมโหมากเลยโลกหาเนี้ย เปลี่ยนอารมณ์นะคะ มาดูเมือง สวยปะล่ะ Lublin ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะหล่อนมีแค่นี้แหละ มีประมาณนี้แหละหลาน